7 ประเทศนะคะ มีบังคลาเทศ อินเดีย อินโดนีเซีย เนปาล ฟิลิปปินส์ ศรีลังกา แล้วก็ประเทศไทยนะคะ โดยมีองค์กรที่ชื่อว่า IPEN นะคะ เป็นชื่อย่อภาษาอังกฤษนะคะ เป็น NGO ระหว่างประเทศนะคะ เป็นผู้ประสานงานกลางให้นะคะ ระยะเวลาของโครงการอันนี้ 3 ปีค่ะ ปี 55 ถึงปี 57 นะคะ ส่วนเงินทุนสนับสนุนนั้นได้จากสหภาพยุโรปนะคะ ในโครงการ EU Swiss Asia นะคะ ในส่วนของการศึกษาการเก็บสีเพื่อตรวจหาปรอทตะกั่วครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะทราบถึงสถานการณ์ปริมาณสารตะกั่วในสีน้ำมันทาอาคารนะคะ ที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดของประเทศไทยนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะณปัจจุบันนี้นะคะ โดยการทำการเก็บก็คือซื้อตัวอย่างนะคะ สีน้ำมันทาอาคารแล้วก็ส่งไปวิเคราะห์ที่ห้องแลบนะคะ หาปริมาณสารตะกั่วในสีน้ำมันเหล่านั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ย ผลที่ได้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการส่งเสริมให้เลิกใช้ตะกั่วนะคะ ในสีทาอาคารด้วยนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงกับผู้บริโภคและก็คนงานโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะ ที่สำคัญการศึกษานี้เนี่ยได้ ทำการศึกษาเฉพาะสีน้ำมันทาอาคารนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มของสีที่เป็นโทนสีสด โดยเราจะเลือกสีเหลืองเป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าในโทนสีสด โดยเฉพาะสีเหลืองเนี่ยจะเป็น สีที่ใช้เม็ดสี ประเภทที่มีตะกั่วเป็นส่วนประกอบเป็นองค์ประกอบเนี่ยอยู่นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นสีที่ออกในโทนสีขาวนะคะ พื้นที่เก็บตัวอย่างของเราครั้งนี้นะคะ อยู่รอบๆกรุงเทพและในกรุงเทพนะคะ ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นนทบุรี เขตรอยต่อนะคะ ปทุมธานี อยุธยา ฉะเชิงเทรา แล้วก็สมุทรปราการนะคะ เราพยายามเก็บตัวอย่างให้ครอบคลุมยี่ห้อให้มากที่สุดนะคะ แล้วจากที่การเราตะเวนหาอยู่เนี่ย เราได้มา 120 ตัวอย่างนะคะ เป็น 68 ยี่ห้อด้วยกันนะคะ เป็นโทนสีสด 68 ตัวอย่าง โทนสีขาว 52 ตัวอย่างนะคะ ทีนี้พอเราเก็บมาได้เนี่ย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่เราออกเก็บตัวอย่างนะคะ เก็บมาได้ จากนั้นเรามาทำการเตรียมตัวอย่างนะคะ ทาไปบนชิ้นไม้ที่เป็น ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ให้แห้งนะคะ จากนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคม 2556 เนี่ยเราส่งตัวอย่างเหล่านี้ไปที่ประเทศอิตาลีนะคะ ไปยังห้องแลบสตอติก้านะคะ ออกเสียงอิตาลีอิตาลีหน่อยนะคะ เวลาพูด ส่วนวิธีทดสอบเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ทางคณะกรรมการของ คณะกรรมการความปลอดภัยของสินค้าเพื่อผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้กันในการ วิเคราะห์หาของเขานะคะก็คือ เป็นวิธีเรียกย่อๆว่า CPSC CSE 1003-09.1 เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ที่ได้มาตรฐานที่อเมริกาเขาใช้กันนะคะจากนั้นเนี่ยเมื่อทำการวิเคราะห์ไปเนี่ยเราได้ผลกลับมาในเดือนมิถุนายน 2556 นะคะ ผลกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ทีนี้ก่อนจะไปดูผลขอเล่าตัวมาตรฐานปริมาณตะกั่วที่มีการบังคับใช้กันอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกนี้ก่อนนะคะอาจจะดึงมาไม่ได้หมดนะคะเพราะว่าอันนี้ก็มีความหลากหลายมากในข้อบังคับนะคะตัวอย่างที่โชว์ที่แสดงวันนี้เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นศรีลังกานะคะเขามีมาตรฐานบังคับสีน้ำมันแล้วก็สีทาพื้นบ้านเนี่ยนะคะที่ไม่เกิน600 ppm 600 ส่วนในล้านส่วนนะคะหรือ ppm เนี่ยนะคะ ประเทศบราซิลนะคะสีทาบ้าน แล้วก็สีที่ใช้สำหรับ ผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กหรือโรงเรียนเนี่ยนะคะกำหนดไว้ที่600 ppm เหมือนกันนะคะ ลองขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือหน่อยนะคะสหรัฐอเมริกานะคะ กำหนดเอาไว้นะคะสีสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ90 ppm นะคะ ขึ้นไปอีกนิดนึงแคนาดานะคะเช่นเดียวกันสีที่ใช้สำหรับของเล่นแล้วก็ของใช้ต่างๆของเด็กเนี่ยกำหนดไว้ที่90 ppm เหมือนกันนะคะสำหรับประเทศไทยเป็นยังไงนะคะประเทศไทยเนี่ยก็ มีการกำหนดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะหมายความว่ามาตรฐานนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ประกอบการนะคะว่าผู้ประกอบการสมัครใจที่จะขอใช้มาตรฐานนี้หรือไม่นะคะของไทยเนี่ยมีกำหนดไว้ที่100 ppm นะคะสำหรับสีเคลือบเงาแอลคิดแล้วก็สีเคลือบด้านแอลคิดนะคะ ค่ะทีนี้มาดูผลนะคะขออธิบายผลแยกเป็น2ส่วนก่อนนะคะคือ ในส่วนของโทนสีสดนะคะ68ตัวอย่างที่เราเก็บมานะคะ อันนี้เป็นปริมาณตะกั่วทั้งหมด68ตัวอย่างนะคะเราเอามาเขียนเป็นกราฟนะคะเรียงลำดับจากปริมาณน้อยไปมากเนี่ยนะคะ เส้นต่างๆที่แสดงไว้ในสีเขียวนี่ ก็คือเส้นที่90 ppm นะคะเป็นมาตรฐานต่ำค่าต่ำที่ นานาประเทศเขาคุมกันตอนนี้ที่แสดงให้เห็นตอนแรกนะคะ เส้นสีแดงเส้นสีน้ำเงินก็คือ600 ppm เป็นมาตรฐานสูงที่ประเทศอื่นที่บังคับเนี่ยเขาคุมอยู่นะคะ ส่วนเส้นสีแดงนี่เส้น 10,000 อันนี้เป็นมาตรฐานของเรานะคะเราทำได้เราเยอะมาก ก็คือเป็นค่าที่เยอะมากๆนะคะเป็นค่าที่น่าตกใจนะคะอันนี้ สำหรับผลที่ได้เนี่ยเราจะพบว่าค่าต่ำสุดที่เราเจอก็คือ 26 ppm นะคะ ค่ามากสุดก็คือ 95,000 ppm นะคะ ค่าเฉลี่ยของโทนสีสดอยู่ที่ 32,301 ppm นะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่ปนเปื้อนของสีโทนสีสดนะคะ อันนี้มาดูข้อสรุปนิดนึงว่าเป็นตัวเลขเป็นร้อยละออกมานะคะ โทนสีสดทั้งหมด 68 ตัวอย่างนะคะ 64 ยี่ห้อ ตะกั่วมากกว่า 90 หรือจะมากหรือก็คือมากกว่า 100 ก็ได้นะคะ เพราะว่าของเราไม่มีพบว่าระหว่าง 90 กับ 100 ไม่มีตัวอย่างที่มีความเข้มข้นนี้นะคะ 63 ตัวอย่างหรือว่า 93% นะคะ เกือบ 100 นะคะ เกิน 90% นะคะ แล้วก็ที่มีตะกั่วมากกว่า 600 ppm 59 ตัวอย่างนะคะ 87% นะคะ ร้อยละ 87 นะคะ และที่สูงมากๆ ตะกั่วมากกว่า 10,000 ppm นะคะ 48 ตัวอย่าง 70% นะคะ เรียกได้ว่าส่วนใหญ่สีทาอาคาร สีน้ำมันทาอาคารโทนสีเหลืองเนี่ย มีตะกั่วมากกว่า 10,000 ppm นะคะ ทีนี้มาดูในโทนสีขาวนะคะ 51 ตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นกราฟที่แสดงผลที่ได้จากการวิเคราะห์มาเหมือนกันนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ ซ้ายไปขวา เส้น 2 เส้นก็เช่นเดิมแสดงที่ 90 ppm เส้นล่างนะคะ เส้นบนที่ 600 ppm นะคะ โชคดีตัวอย่างสีขาวเราไม่มีที่เกิน 10,000 นะคะ เราไม่มีเส้น 10 เส้น 10,000 นะคะ ค่าต่ำสุดที่เราพบในโทนสีขาวก็คือน้อยกว่า 9 ppm นะคะ คอลัมน์แรก และค่าสูงสุดก็คือ 9,500 ppm นะคะ เลขเดียวกับเมื่อกี้นะคะ ศูนย์หายไปตัวหนึ่ง ดูสรุปนิดนึงค่ะ โทนสีขาว 52 ตัวอย่าง 51 ยี่ห้อนะคะ ตะกั่วมากกว่า 90 ppm 32 ตัวอย่างหรือว่า 61% นะคะ น้อยกว่าสีสดนะคะ ตะกั่วมากกว่า 600 ppm นะคะ 24 ตัวอย่างหรือว่า 46% นะคะ ตะกั่วมากกว่า 10,000 ไม่มีนะคะ สีขาว ค่าจิ้มไปนะคะ ภาพรวมนะคะ ถ้าเอา 2 สี 2 โทนมารวมกัน 120 ตัวอย่างนะคะ จะพบว่าตะกั่วมากกว่า 90 ppm เนี่ย มี 95 ตัวอย่างหรือว่า 79% นะคะ ตะกั่วมากกว่า 600 ค่าที่เขาบังคับกันค่าสูงนะคะ 83 ตัวอย่างนะคะ 69% นะคะ ตะกั่วมากกว่า 10,000 ppm นะคะ 48 ตัวอย่าง หรือว่า 40 ppm นะคะ อันนี้เป็นการรวมทั้ง2อย่าง ซึ่งค่ารวมอันนี้อาจจะ ดูไม่ได้บอกอะไรชัดเจน เนื่องจากว่ามันขึ้นอยู่กับตัวอย่างสีขาวและสีสดนะคะ ถ้าสีสดมากค่าอาจจะมาก ถ้าสีขาวมากค่าก็จะน้อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ให้ดูภาพรวมไป ตะกี้เราพูดถึงพวกที่มันเกินไปเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูพวกที่ไม่เกิน 90 ppm นะคะ ตัวอย่างสีน้ำมันทาอาคารที่ไม่เกิน 90 ppm นะคะ กลุ่มสีสดเรามีอยู่ 5 ตัวอย่างนะคะ ตามที่แสดงนะคะ5ตัวอย่างใน5ตัวอย่างนี้มันเป็นสีเหลือง3ตัวอย่างข้างล่างนั้นสีเหลืองนะคะ อันนี้เรียงลำดับปริมาณจากน้อยไปมากนะคะบนลงล่างนี่น้อยไปมากนะคะ ส่วนสีน้ำมันทาอาคารที่เป็นโทนสีขาวนะคะที่ไม่เกินนะคะที่มีค่าน้อยๆไม่เกิน90 ppm นะคะ มีอยู่20ตัวอย่างนะคะเรียงอันนี้ก็เรียงเหมือนกันนะคะจากค่าน้อยไปค่ามากเหมือนกันนะคะ ก็มีตามที่แสดงเนี่ยนะคะ ถัดมาสิ่งที่เราพบแล้วก็กังวลอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้ประกอบการเนี่ย แสดงตนนะคะประกาศตนว่า เราผลิต สีที่ปลอดจากสารตะกั่วนะคะและได้ให้สัญลักษณ์หรือว่าแสดงข้อมูลหลักฐานไว้ที่กระป๋องนะคะว่ากระป๋องนี้ปลอดสารตะกั่วไม่มีการเติมสารตะกั่ว เป็นต้นนะคะนี่ก็คือตัวอย่างฉลากที่สัญลักษณ์ที่จะเห็น ที่กระป๋องถ้าบางท่านซื้อสีอาจจะสังเกตเห็นพวกนี้มาแล้วนะคะแต่ว่าจากที่เราเอาข้อมูลมาดูเนี่ยนะคะรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยเราพบว่าใน120ตัวอย่างนะคะ มีการแสดงสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะที่ไม่ผสมตะกั่วเพิ่มเนี่ย29ตัวอย่าง พอดูรายละเอียดลงไปเทียบกับปริมาณตะกั่วที่พบเนี่ย มันก็พบว่ามี17ตัวอย่างนะคะที่มีตะกั่วเกิน90 ppm และมี12ตัวอย่างที่ตะกั่วไม่เกิน90 ppm นะคะ ทำไมถึงเทียบที่90 ppm 90 ppm เนี่ยเป็นปริมาณที่ ผู้เชี่ยวชาญในอเมริกาที่เราเป็นที่ปรึกษาให้โครงการเราเนี่ย ชี้แจงว่า 90 ppm นี้เป็นปริมาณที่ ยอมรับได้ว่าอาจจะเป็นตะกั่วที่มันมาปนเปื้อนมากับตัววัตถุดิบในกระบวนการผลิตสีนะคะที่อาจจะปนเปื้อนเข้ามาไม่ได้ตั้งใจเติมลงไปนะคะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยก็คือใช้ 90 ppm เป็นระดับที่วัดว่าถ้ามี 90 เนี่ยก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจเติมแล้วมันติดมาเป็นตัว สิ่งเจือปนกับวัตถุดิบนะคะก็เลยใช้ 90 เนี่ยเป็นเกณฑ์วัดดูนะคะลองเทียบดูแบบนี้ก็พบผลที่มันน่าตกใจว่ามี17ตัวอย่างนะคะที่มันมีตะกั่วเกินทั้งที่ติดฉลากว่าไม่ผสมตะกั่วเพิ่มนะคะ17ตัวอย่างที่เกินนะคะเราก็ พบรายการดังนี้ มีถึง8ตัวอย่างนะคะ1ถึง8ลำดับ1ถึง8ที่มันเป็นหมื่นนะคะ แล้วร้อยกว่านี้อาจจะไม่ได้ตั้งใจเติมก็เป็นได้นะคะอาจจะเป็นตัวเจือปนแต่ว่าอย่างนี้อาจจะไม่รู้เข้าใจไม่ถูกไม่ได้ค่ะว่าคืออะไรนะคะ12ตัวอย่างที่ไม่เกินก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะคะมีสีเหลืองอยู่บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวที่ไม่เกินนะคะ จากทั้งหมดที่เราได้ทำมาเนี่ยเราก็เลยมีข้อเสนอแนะหน่อยนะคะว่า ในทางนโยบายเนี่ยประเทศเรานะคะที่ปีมาตรฐานเป็นแบบทั่วไปอยู่ตอนนี้นะคะอยู่ที่100อยู่ระหว่างต่ำสุดที่เขาบังคับกับคือ90กับ600เนี่ยนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าประเทศเราควรจะมีมาตรฐานบังคับนะคะในเรื่องปริมาณตะกั่วในผลิตภัณฑ์สีน้ำมันทาอาคารในผลิตภัณฑ์สีน้ำมันทาอาคารนะคะ เพื่อเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยแก่ผู้บริโภคนะคะ โดยที่ทางเราคิดว่าจากผลการศึกษาเนี่ย จะบังคับที่600 ppm เหมือนค่าสูงสุดที่ต่างประเทศเขาบังคับอยู่ณขณะนี้เนี่ย ก็โอเคนะคะเพราะว่า จาก10,000 90,000 ลงมา600เนี่ยเราดีใจมากนะคะปลอดภัยขึ้นเยอะนะคะ แต่ถ้าจะให้เลิศเลยก็ลงไปที่90หรือ100ไปเลยอย่างนี้ก็เลิศเลยนะคะดีมากที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยอีกข้อหนึ่งที่มีการกล่าวกันไปถึงไปช่วงต้นอย่างมากก็คือเรื่องของตัวฉลากแสดงข้อมูลปริมาณตะกั่วและคำเตือนต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องอันตรายความเสี่ยงสุขภาพจากสารตะกั่วเนี่ยนะคะ บนภาชนะบรรจุหรือบนกระป๋องสีเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้บริโภคในการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเวลาไปซื้อสีจะได้ มั่นใจว่าเราซื้อสีที่ปลอดภัย นะคะ ถัดมาก็คือ รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะเพื่อให้เขาสามารถผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สีน้ำมันทาอาคารที่ได้มาตรฐานได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่ต้องช่วยในการปรับตัวของผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยควรจะต้องมีหลังจากที่มีการกำหนดมาตรฐานแล้วเนี่ย ควรจะต้องมีการติดตามผลด้วยนะคะโดยการมีการตรวจ ผลิตภัณฑ์สีน้ำมันทาอาคารเนี่ยนะคะอย่างเป็นระยะระยะไปนะคะว่าขณะนี้เนี่ยเขามีการดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐานอย่างไรนะคะเพื่อเป็นการเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสนอทั้งหมดที่เรา ทำ นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณวลัยพร มุขสุวรรณนะครับนักวิจัยมูลนิธิบูรณะนิเวศนะครับ